รีวิวประสบการณ์ใช้งานกล้อง ดี เจ ไอ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าใครที่เหมาะกับกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket ตัวนี้บ้างนะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงการใช้งานกันก่อนนะครับว่า ไอ้ตัว ดี เจ ไอ Osmo Pocket ตัวเนี้ยมันดียังไง มันเหมาะเอาไปถ่ายในงานแนวไหน กูว่าทุกคนน่ะ หลายๆคนที่คิดจะซื้อกล้องตัวเนี้ย คือเขาคงรู้ว่าตัวเองคงไม่ใช่สายแอคชั่นมาก ไม่ใช่สายที่แบบว่ากูจะเอากล้องไปลุยแบบไปใส่น้ำไปถ่ายตากฝนไปลุยหิมะอะไรเงี้ย คือเขาคงรู้ตัวเองว่า เขามีแผนที่จะเอามาใช้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นกูจะมาแนะนำคนที่คิดอยู่แล้วนะว่าจะเอามาใช้ทำอะไรบ้าง อันดับแรกครับ บอกข้อเสียก่อนเลย กล้องเฮียเนี่ย ข้อเสียคือ ตรงนี้เลยครับ อันนี้คือจุดเด่นเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วกับแกนหมุนตรงนี้ และก็เป็นข้อเสียเช่นกัน เป็นข้อเสียที่ใหญ่มากด้วย เพราะว่าคือถ้าเคสอย่างเงี้ย กูเอาให้ดูนะ นี่คือเคสที่เขาให้มานะเว้ย ไอ้เหี้ยมันโง่มาก มันโง่มาก ดูสภาพนะ ถ้าเกิดกูใส่เข้าไปเนี่ย อ่ะ ผมใส่ให้ดู เสร็จปุ๊บเห็นอะไรไหมครับ คือถ้ามึงเอาเข้ากระเป๋าอ่ะ มือกล้องมึงจะหมุนอ่ะ กล้องมึงจะหมุนได้เลย หมุนเปิดหมุนนี้ได้เลยอ่ะ คือแบบกล้องแม่งแบบขยับได้อ่ะ ไอ้สัส เลนส์กล้อง มันขยับหมุนออกมาอย่างนี้ เพราะงั้นใครที่จะซื้อ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม หรือใครที่คิดจะซื้อนะครับ หรือซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อเคสใส่ดีๆดีกว่านะครับ นะ ที่มันเก็บได้ดีๆเลยที่มันแบบ ล็อกเลยปิดสองด้าน อันนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองเลย ข้อที่สองคือเซ็นเซอร์มันใหญ่นะ เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วใหญ่กว่า action กล้อง action ทั่วไปที่แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งจุดสาม หนึ่งต่อหนึ่งจุดเก้า อะไรเงี้ย เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้ว ซีมอส ไอสัตว์ ถ่ายรูปได้เก้าล้านพิกเซล ฟังไม่ผิดนะ ถ่ายรูปได้แค่เก้าล้าน แล้วภาพไม่อย่างอย่างสวย อย่าหาซื้อมาเพื่อไปถ่ายรูป คุณถ่ายวิดีโอรีวิวตัวเอง ถ่าย vlog ถ่ายสินค้า ดีแล้วครับ ดีแล้ว อย่าหาไปถ่ายรูปแม่งแม่งกาก นะครับ นะฮะ แม่งกากจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่กูคิดว่าน่าจะเป็นในอนาคตคือพวกพวกอนาล็อกกับจอที่อาจจะกึกก๊อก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 คือเห็นหลายเคสนะที่แบบว่าคนซื้อไปแล้ว จอมันหมุนไม่ได้ จอมัน fix ไม่ได้ คือมันแบบ fix แล้วมันจะกึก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 เลยอะ ผมก็กังวลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะพยายามใช้ safe safe หน่อยละกัน โดยรวมครับถือว่าดี ข้อดีทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันให้เซ็นเซอร์ใหญ่มาเวลาให้ภาพที่มันคมชัดกว่าเนาะ กว่ามือถืออ่ะผมซื้อมาเพราะว่ามันมันได้มากกว่ามือถือแน่นอน ผมก็เลยซื้อมา แล้วก็เหตุผลที่ไม่ซื้อ Action มาเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราไม่ได้จะลุยมาก เราคิดว่าเราใช้แบบชิลๆถ่าย vlog หรือแบบว่าถ่ายรีวิวสินค้าสบายๆนะครับ ตอนนี้กูเริ่มรู้สึกเสียดายแล้วไอ้เหี้ยกูอยากกูอยากได้ Action ห้า Pro มากเลย แต่ว่าโอเคเราซื้อมาแล้วนะครับ เราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ใครที่ซื้อแบบไม่ได้ซื้อ combo เหมือนผมนะผมไม่ได้ซื้อ combo นะเว้ย คือผมซื้อแบบธรรมดา แบบโคตรพ่อโคตรแม่ธรรมดาเลย แบบเริ่มแบบตัวถูกสุด ไม่ได้ซื้อแบบเซ็ต combo แถมไมค์แถมกระเป๋าแถมกล่องแถมเหี้ยอะไร เพราะงั้นกูเลยจะมาขายได้ว่า accessory ที่เหมาะกับไอ้เหี้ยเนี่ย อันดับแรกที่แนะนำไปนะ คือเคสละ อยากจะแนะนำอุปกรณ์อะไรที่ โอเค เอาไปใส่ได้ แล้วมันเจ๋งโดยไม่ต้องเสียตังค์เยอะ อันดับที่หนึ่ง อันนี้คือต้องมีเลยไอสัตว์ กล้องมาล้นๆอ่ะ มึงไม่มี เอส ดี card ไม่ได้ มันไม่ใช่ Action ห้า Pro เนาะที่จะแบบว่ามี internal storage มาให้ แต่อันนี้มึงต้องซื้อนะเว้ย ผมแนะนำตัวนี้ครับ SanDisk Extreme Pro ตัวดำแดงเนี่ยไม่รู้มันเห็นภาพชัดไหมนะ มันเป็นกล้องมือถืออะแต่มีตัวอื่นแนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะซื้อเพิ่ม แล้วก็หลังจากที่มี เอส ดี card แล้ว ไม่มีไม่ได้เลยครับ เอส ดี card reader หรืออาจจะเอาเป็นตัวใหญ่กว่านี้ได้ ผมซื้อตัวเล็กมาเพราะว่าผมได้ใช้แค่นี้เนาะไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เสียบการ์ด เสียบเข้าคอม เอาไฟล์ออก ซึ่งนี้ได้ทั้งได้ทั้ง ยู เอส บี A ปกติ แล้วก็ได้ทั้ง Type C ถือว่ากูมารีวิวของให้ด้วยเลยกันว่า accessory ที่ที่เหมาะ ต่อไปไมโครโฟน กูรู้ว่าพวกมึงลังเลอยู่ เพราะว่า ดี เจ ไอ Combo เนี่ยมันได้ไมโครโฟนเนาะแต่แบบราคามันก็โดดไป สองหมื่น กว่าละ มึงก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยกูเก็บเงินไว้ safe safe ดีกว่า แล้วลองซื้อไมโครโฟน อยากจะแนะนำตัวนี้ด้วย Boya ใช้ได้นะเว้ย ดูให้จบแล้วกันนะ โอเค Boya เนี่ยมันจะมี ซึ่งจริง ๆ มันมีตัวที่มันแบบหัวแบบเนี้ยสองอันด้วยนะ ที่เป็น Lightning กับ Type C กูซื้อ Type C มาเพราะว่ากูว่าจะใช้กับ iPhone แหละ แต่แม่งกูไม่ได้ใช้หรอกไอ้เหี้ยเอาละวิธีง่ายๆนะครับ คุณเห็นนี่นะครับ คืออันนี้ในตัวธรรมดามันแถมมาอยู่แล้วแหละ คือไอ้ตัวตูดตัวเนี้ยเอ้ยนี่ อันเนี้ยในตัวธรรมดาเริ่มต้นแถมมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เสียบครับ จึ๊ก แล้วก็เมื่อเราเสียบตัวนี้เสร็จเนี่ย เราก็เสียบ ยู เอส บี เข้าตูดปั๊บ อ่ะผม test ให้ดูว่าไมค์มันดังจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งไมค์ Boya เนี่ยตอนแรกผมก็ลังเลนะว่าแบบ จะซื้อดีไหมว่าอะไรเงี้ย มันจะใช้ด้วยกันได้วะอ่ะลองเสียบแล้วนะนี่ อันนี้คือเสียบตูดแล้วนะครับนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เห็นเขียวๆหมดนะครับว่านี่คือเสียงไมค์ไอ้สัตว์โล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 ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดังนะเว้ยและดังดีด้วย หลายๆคลิปกูก็ใช้ แนะนำใครไม่อยากไปจำ ดี เจ ไอ หรือไมค์ Saramonic ที่แบบว่า ราคาแม่งแบบ โอ้โหเชี่ยทะลุสามสี่พันน่ะกูเอาตังค์จากไหนอ่ะกูไม่ไม่มีเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นได้นะครับ แนะนำเลยแนะนำอีกอย่างที่กูอยากแนะนำก็คือมีของ Ulanzi เดี๋ยว เดี๋ยว insert ให้ดูแล้วกันว่า โอเค ขาตั้งเป็นแบบนี้นะ นี่คือขาตั้งครับ ขาตั้ง นี่ขาตั้งโดยรวมครับ โดยรวมโดยรวม อ่า นี่ขาตั้ง นี่ขาตั้งแวนซี่นะครับ ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่ามันเป็นข้อดี ใหญ่ๆเลยนะ ข้อดีของมันก็คือเราไปทำให้ดูครับ พวกคุณคงเห็นข้อดีหลักๆของน้องไปแล้วนะครับ ว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับ แล้วก็สเปคส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะหลายๆคนอาจจะเคยดูมาแล้ว หรือว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาเคยดูคลิปนี้ เพราะว่าผมจะไม่ เหลาอะไรมาก แค่บอกว่ามันดีกว่ากล้องมือถือทั่วไปแล้วกัน เอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวเริ่มต้นได้ หรือจะเป็นตัวจบก็ได้นะ สำหรับผมผมถือว่ามันเป็นตัวจบได้นะ คือใครไม่ใช่สายที่แบบว่า ต้องถ่ายเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ย เนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวจบได้ แต่เดี๋ยวเราไปดู footage กันก่อนที่จะไปว่าความน่าซื้อเนี่ยหรือรูปภาพที่ได้เนี่ยมัน เหมาะสมกับราคาที่เราจะจ่ายไหมนะครับ ไปกัน ได้อยู่แล้วไง คือแค่แค่เลื่อนขึ้นแค่เลื่อนลง คือตอน ร้อนๆอย่างนี้แหละ มันสวยมากเลย
ใช่แหละมันสวยถ้าตอนถ่ายแบบนี้
ได้นะ
แสนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยก